ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำ
สงครามความอร่อยกลับมาแล้วคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะวันเสาร์ก่อนเที่ยงแบบนี้เรามีเมนูความอร่อยอร่อยจากยอดเชฟมาแนะนำคุณผู้ชมเช่นเคยและผู้ที่จะนำเมนูทั้งสองเชฟมาประชันกันในวันนี้เป็นใครไปไม่ได้ค่ะขอเชิญพบกับคุณแบงค์กฤษฎีพวงประยงผู้ดำเนินรายการความอร่อย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยครับ วันนี้ครับอยู่กับผมแบงค์กฤษฎีพงศ์วยงครับ และแน่นอนครับรายการของเราก็จะนำเสนอความอร่อยให้ท่านผู้ชมกันเช่นเคยครับ แต่จะขอเปลี่ยนรูปแบบสักเล็กน้อย ขออนุญาตเป็นสงครามแมตช์พิเศษละกัน อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะฮะว่าช่วงนี้เราพบกับวิกฤตการณ์โรคระบาดหนักนั่นก็คือโรคโควิดนั่นเอง เราจึงต้องประพฤติปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคจากทางหน่วยงานของรัฐครับ เราจึงขออนุญาตท่านผู้ชมเปลี่ยนแปลงรูปแบบของทางรายการนะฮะ โดยเราจะนำเชฟมือดี 2 ท่านนะฮะมาประชันความอร่อยกันนะครับ ภายใต้แคมเปญที่มีชื่อว่าสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิด แต่ก่อนที่เราจะไปพบว่าวันนี้จะทำเมนูอะไร เราไปทำความรู้จักกับเชฟทั้งสองกันก่อนครับ
และเชฟที่จะมาบรรเลงความอร่อยของเราในวันนี้ท่านแรกคือเชฟปูเชฟหนุ่มตัวกลมอารมณ์ดีสร้างความอร่อยในรูปแบบฉบับของเชฟปูที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ต่อกันที่เชฟปึงเชฟรุ่นใหญ่ผู้สะสมประสบการณ์เรื่องความอร่อยมาอย่างมากมายจนนับไม่ถ้วนจริงๆไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนเชฟปึงทำได้หมดจ้า สำหรับเชฟปูนั้นเรื่องของเมนูที่ถนัดทำได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นข้าวหวานต้มตุ๋นโอ้โห ทำได้ทุกเมนูจริงๆแล้ววันนี้จะมาปรุงรสความอร่อยเป็นเมนูอะไรเราไปชมกันเลยค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้ว กับเมนูประจำร้านข้าวแกงและประจำตลาดนี่เข้ากับบรรยากาศเป็นอย่างมาก เมนูนี้มีชื่อว่าปลาดุกผัดพริกขิง ไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนเลย เริ่มต้นที่ปลาดุกนะฮะหรือ เรียกอีกทีว่าปลาดุกปลาดุกเนี่ยเราไปทำการทอดก่อนนะคุณผู้ชม พริกแกงผัดพริกขิง ตัวนี้คุณผู้ชมสามารถจะใช้แกงเผ็ดได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยใช้แกงเผ็ดแล้วก็เพิ่มในส่วนของกุ้งแห้งเข้าไปนี่ง่าย ๆ ไม่ต้องไปโขกเอง เราอยู่ในยุค 5G แล้ว ไปเดินที่ไหนก็มีขาย ตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใบมะกรูดซอย ใบมะกรูดฉีกพริกชี้ฟ้าแดง ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ และยังมีใบโหระพาทอดอีกด้วยอ่ะดูส่วนผสมครบเรียบร้อยแล้ว ไปลงมือทำกันเลยไปผมจะผัดพริกแกงนะครับ ให้สุกก่อน นี่พริกแกงนี้นะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับเมนูปลาดุกผัดพริกขิงเนี่ยพริกแกงเราใช้พริกแกงเผ็ดนะแต่สูตรโบราณเนี่ยเขาจะเพิ่มพวกปลาแห้งกับกุ้งแห้งลงไปด้วย นี่ไงมันเลยต่างจากพวกพริกแกงเผ็ดทั่วไปนะคุณผู้ชมนะนี่ ผัดให้หอมเลย ทำไมถึงชื่อปลาดุกผัดพริกขิงจะบอกว่าผัดพริกขิงเนี่ยมันไม่ได้ใส่ขิงลงไปนะแต่เขาเป็นคำเปรียบเปยไงเหมือนถึงพริกถึงขิงความเผ็ดเขาเนี่ยจะแค่เทียบเท่ากับความเผ็ดของขิงเท่านั้นเอง นี่เป็นไงได้ความรู้นานๆทีรายการเรามีสาระที ได้โชว์ความเป็นเชฟแล้ววันนี้ ไม่ได้ใส่ขิงนะแต่ความเผ็ดนี่เทียบเท่าแค่ขิง อ่ะพอผัดพริกแกงจนได้ที่นะครับผมจะใส่น้ำซุปลงไปเล็กน้อยนะฮะ หลังจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับผม ปลาดุกผัดพริกขิงเนี่ยมันจะต้องมีรสออกอมหวานนะคุณผู้ชมนะเติมน้ำปลาเล็กน้อย โอเค ผัดให้น้ำมันเขาออกมาก่อนนะน้ำมันออกมาแดงๆนะเวลาเอาปลาดุกทอดลงไปคลุกมันจะได้สวยๆงามๆนะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ นี่ผมผัดพริกแกงนะจนพริกเนี่ยแตกมันออกมาแบบนี้เลย โอ้โหสวยงามจริงๆเวลาผัดพริกแกงเทคนิคเนี่ยก็ไม่ต้องไปคนมันบ่อยเพราะเราอยากให้มันแตกมันแล้วก็ต้องทิ้งมันไว้บ้างนะคุณผู้ชม นี่ หลังจากที่ปรุงรสและชิมแล้วพริกแกงเนี่ยได้ที่นะคุณผู้ชมรออะไรล่ะเอาปลาดุกที่ทอดกรอบนี่ใส่ลงไปเลยรับ หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้พริกแกงกับปลาดุกเนี่ยเข้ากันนะคุณผู้ชม โอ้ยตอนนี้ปลาดุกนี่น่ากินมากสีแดงจัดเลยใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยนี่ใส่ใบมะกรูดลงไปนะ เคลือบ เห็นไหมคุณผู้ชมพริกแกงนี่เคลือบปลาดุกยังก็เอารสไปเคลือบแก้ว ไปเอาจานมาเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสำหรับเมนูปลาดุกผัดพริกขิงเป็นไงรวดเร็วสมกับเป็นยุค 5G จริงๆ
และเมนูที่เชฟปูนำมาในวันนี้ได้แก่ปลาดุกผัดพริกขิง เมนูที่ถึงรสของเครื่องแกงที่นำมาผัดกับปลาดุก เมนูง่ายๆแบบนี้ทำง่ายและก็อร่อยอีกด้วย ช่วงหน้าเรายังมีอีกหนึ่งเชฟรุ่นใหญ่ที่หาญกล้านำเมนูความอร่อยมาสู้ศึกในสงครามความอร่อยครั้งนี้พักสักครู่ค่ะ
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War
War.
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
กลับมากับอีกหนึ่งช่วงของรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดนะฮะ อย่างที่เราบอกกันไปว่าเรายังเหลือเชฟอีกหนึ่งคนจะประกอบเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
และเชฟที่จะมาต่อสู้สงครามก็คือเชฟปึงเชฟหนุ่มใหญ่ที่ไม่ว่าศึกเล็กศึกใหญ่ไม่คระนำมือเชฟนะคะ
วันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำสุกี้ยากี้ครับวันนี้ผมใช้ น้ำจิ้มสุกี้ยากี้สูตรกวางตุ้งตาพันท้ายนรสิงห์วันนี้สูตรพริกกะเหรี่ยงครับอันนี้เผ็ดเผ็ดมากเลยครับถ้าคนไม่ชอบเผ็ดสามารถใช้สูตรกวางตุ้งธรรมดาก็ได้นะครับต่อเดิมผมก็ใช้ หมูสับ ไข่วุ้นเส้น ขึ้นช่าย ต้นหอม แล้วก็ผักกาดขาวครับผมและน้ำซุปครับผมแล้วก็เดิมผมจะปั้นเกี๊ยวก่อนครับปั้นเกี๊ยวสุกี้ยากี้ก่อนครับ ผมจะใช้ เนื้อหมูบดครับผมแล้วก็ใส่ไข่เล็กน้อยให้เป็นตัวเชื่อมในการจับกันครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่ต้นหอมครับ แล้วก็ขึ้นช่ายครับ
สงครามความอร่อย
แล้วก็วุ้นเส้นครับ หลังจากนั้นผมก็จะนวดให้เข้ากัน มันก็เหมือนกับการทำเกี๊ยวน้ำธรรมดาเท่านั้นเองแต่ว่าเป็นการเพิ่มรสชาติของสุกี้ยากี้ครับ หลังจากนวดให้เข้ากันแล้วผมก็จะใส่น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งครับผมวันนี้สูตรใช้สูตรพริกกะเหรี่ยงครับ อันนี้จะรสชาติเผ็ดจัดครับ หลังจากคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วผมก็จะนำแผ่นเกี๊ยวมาห่อครับ อันนี้ห่อง่ายๆห่อเหมือนเกี๊ยวทั่วไปธรรมดาครับ ก็ทาด้วยไข่
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำ
หลังจากนั้นผมก็จะนำผักกาดขาวไปลวกครับวันนี้ผมไม่ใช้ถั่วงอกหรือผักกวางตุ้งวันนี้จะใช้ผักกาดขาวแทนครับ
อยากดังต้องเด้งต้องมาพร้อมกันลบกันที่หน้าเตาไฟ
หลังจากผมลวกผักกาดขาวสุกแล้วผมก็จะมาใส่ในชามพร้อมเตรียมเสิร์ฟครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้หม้อน้ำอันเดิมนี่แหละครับลวกแผ่นตัวเกี๊ยวครับ เมนูนี้รูปแบบการทำยังเหมือนเดิมแต่ยังคงรักษารสชาติสุกี้ยากี้เหมือนเดิมครับ
Delish War.
ระหว่างรอเกี๊ยวสุกนี้น้ำซุปของผมจะเพิ่มรสชาติของ น้ำจิ้มสุกี้ยากี้ลงไปครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยครับ อันนี้จะดูว่าเกี๊ยวสุกหรือไม่สุกดูจากไหนดูจากตัวเกี๊ยวจะลอยขึ้นมาผิวหน้าเหนือน้ำครับผมถ้าจมอยู่ก็ยังไม่สุกครับตอนนี้ว่า บางลูกก็จะลอยแล้วแสดงว่าสุกแล้วครับบางลูกจมนี่ยังไม่สุกครับ อันนี้ผมก็จะช้อนส่วนที่ลอยครับ
มีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบรสชาติรสมือของใครมันก็
อันนี้เกี๊ยวก็สุกแล้วตอนนี้ผมก็จะตักน้ำซุป ที่มีรสชาติของน้ำจิ้มสุกี้ยากี้ครับวันนี้น้ำซุปของผมจะรสชาติค่อนข้างเผ็ดไปหน่อยเพราะวันนี้ผมใช้สูตรพริกกะเหรี่ยงครับ อันนี้รูปแบบการทำเปลี่ยนไปครับผมแต่รสชาติยังคงเดิมครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูเกี๊ยวน้ำสุกี้ยากี้ครับผม
เมนูที่เชฟปึงนำมาเสนอในวันนี้คือเกี๊ยวน้ำสุกี้เมนูที่ปฏิวัติวงการเกี๊ยวให้แตกต่างออกไปจากเดิมเลยทีเดียวเชียวละ และนี่ก็คือเมนูของสองเชฟที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะหวังว่าคุณผู้ชมจะได้นำความอร่อยเหล่านี้กลับไปทำที่บ้านของคุณผู้ชมได้และครั้งหน้าสงครามความอร่อยจะนำเมนูอะไรมาฝากนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ
โอ้โห ผ่านไปแล้วนะฮะกับ 2 เมนูจากทั้ง 2 เชฟฝีมือดี เรียกได้ว่าเผยสูตรเด็ดเผยเคล็ดลับแบบไม่มีกั๊กท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำเองที่บ้านและอร่อยแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าทำตามสูตรนะฮะเอาละฮะและทั้งหมดนี่ก็คือรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดนะฮะสัปดาห์หน้าเราจะยังมีเมนูอร่อยๆมานำเสนอท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคย สัปดาห์นี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War.